ครับผมในการติดตั้งนี่ก็ ประมาณนี้ ประมาณนี้ให้มันวางอยู่บน ตัวนี้ก็ยึดน็อตแล้วก็ยกขึ้นยกลง ให้มันแตะพอดีอะครับผมอย่ามันบังคับมาก ส่วนตัวนี้นี่ ตัวนี้มันยังห่าง แล้วก็คลาย ขันน็อต คลายยกตัวนี้ขึ้น ยกตัวนี้ขึ้น แล้วก็ขันตัวล่างดันขึ้นไปให้ลูกปืนมันแตะพอดีอะครับผมเวลาปรับทั้งสองฝั่งเลย ให้มันโผล่ก็ประมาณนี้ ให้มันโผล่ประมาณนี้ ให้มันสูงกว่าตัวนี้นะก็ประมาณนี้ประมาณเซนกว่าๆนี่ละ ประมาณนี้ ใบของท่านนี่มันเป็นใบหน้าแคบมันนิ้วสองหุน นิ้วสองหุนมันต้องเลื่อนลูกปืนตัวนี้ขึ้นมาอีกประมาณนี้ ขึ้นมาก็ปรับดูให้มันฟันมันอยู่ประมาณนี้ช่วงที่มัน นั่นจะพอดี ครับผมครับประมาณนี้ อันนี้ก็ลองปรับ เล่นไปก่อน ลองปรับเล่นไปลองปรับเล่นดู ปรับตัวนี้ก็เอาเกาะใบของท่านอาจจะมัน หน้ามันนั่น ไอ้ใบมันสั้นกว่าตัวนี้มันก็น่าจะอยู่ประมาณนี้ตัวนี้ คันตึงๆแต่มันยกขึ้นได้อยู่ยกขึ้นได้ ถ้าปรับได้ก็จะประมาณนี้ ลูกปืนมันก็จะกิ้งไปตามใบเลื่อยด้วย ปรับช้าปรับเร็วได้ อันนี้ใบมันยาวใบมันยาวก็ต้องคล้องประมาณนี้ ใบสั้นก็น่าจะคล้องประมาณนี้ หรือไม่นั่นท่านก็เจาะแล้วก็เอาเหล็กมาทำเดือยโผล่ขึ้นมาตามนี้แล้วก็ แต่งให้มันพอเหมาะก็ได้เพราะว่าผมไม่มีใบสั้น มันมีแต่ใบยาว ส่วนมุมตัวนี้คลายน็อตเบอร์24ตัวนี้ ปรับเอาให้มัน ไอ หน้าตัวเนี้ย ให้มันได้ เอียงให้มัน ลงมาให้มัน พอดีกับมุมยอดตัวนี้ให้มันเฉียงๆก็ปรับตัวนี้ใส่ นี่มันลงนั่นพอดี ลง พอเอาลงมาอย่าเพิ่งเดินเครื่องให้ยกตัวนี้หมุนตัวนี้ขึ้นตัวนี้มันยกขึ้น เป็นตัวยก หมุนยกขึ้นมันห่างๆนั่นก่อน แล้วก็อย่าเพิ่งเดินมอเตอร์ เดิน เห็นไหม มันจะลงไม่ถึงไอ้นั่น ทีนี้เราจะทำยังไงให้มันลงให้มัน ไอ้นั่นเราก็ปรับเบอร์14ตัวนี้ ปรับเดินหน้าเดินหน้าก็ขันเข้า ปรับถอยหลังก็ประมาณนี้มีเดินหน้ากับถอยหลังตัวนี้ตัวนี้ก็ยกขึ้นยกลงจุดที่จะปรับมีอยู่2จุด ตัวนี้เดินหน้าถอยหลังตัวนี้ยกขึ้นยกลง แล้วก็ ปึ๊บหยุดไว้ทีนี้เราก็เอาเบอร์14มาปรับ ใส่ เบอร์4เบอร์14ตอนนี้นี่มันไม่ตรงเนาะมันไม่ตรงใช่ไหมแล้วก็ยันเข้า เบอร์4ยันออกไป ยัน พอยันออกมาเห็นไหมมันจะมาใกล้เคียงแล้วแล้วก็หย่อนตัวนี้ลงมาหา หมุนยันลงมาหา มันก็จะลงมาติด ลงมายังไม่ถึง มันก็ยันออกไป ยันออกไป ให้มันลงด้านหน้าของไอ้ควันพอดี ปรับแล้วก็ให้มันหมุนช้าๆอย่าเพิ่งให้มันโดนเนื้อใบเลื่อยอยู่ แล้วก็ยังไม่ต้องสตาร์ทเครื่อง ยกให้มันลอยขึ้นนิดนึงตัวนี้มันจะ เห็นไหมโอเคแล้ว โอเคแล้วปรับได้ขนาดนี้ แล้วก็ยกขึ้นไว้นิดนึง ดูไว้ให้มันห่างๆ โอเค พอนั่นปุ๊บแล้วก็ปรับมัน อย่าเพิ่งให้มันโดนเนื้อใบเลื่อย ก็ปรับยันออกมานิดนึงมันใกล้เกินไป โดนเครื่องแล้วเห็นไหม อย่าเพิ่งนั้นอย่าเพิ่งให้มันโดนอยู่ อย่าเพิ่งให้มันโดน ให้มันโดนก็ให้มันโดนเบาๆอย่ามันโดนหนัก เห็นไหมครับผม ทีนี้เราก็ค่อยๆหย่อนลงค่อยๆหย่อนลงทีละน้อย นิดเดียวนะครับผมนิดเดียว นี่ปึ๊บ แล้วก็ถอยหลังทีนึงมันให้มันโดนทางหน้า ยังไม่โดน อันนี้มันใบเลื่อยใหม่ผมไม่อยากให้มัน ครับผม ทีนี้มันโดนข้างหน้าแล้วโดนข้างหน้านิดนึงแล้วก็หย่อนลงปึ๊บ เห็นไหมมันก็ ลงทีละน้อยครับผมค่อยๆหัดค่อยๆเล่น นะครับ ค่อยๆ เราอาจจะได้เดินสองรอบ ถ้าไอ้ฟันเลื่อยมันเยินมาก ก็ดูว่ามันกินหมดไหม เราอยากรู้ว่ามันกินหมดไม่หมด ตัวนี้มันไอ้เลื่อยใหม่ๆอยู่อยากรู้ว่ากินหมดไม่หมด เดี๋ยวนะครับ อยากรู้ว่ามันกินหมดไม่หมดเราก็เอาสีเมจิกมาร์กไว้ ทาสีไว้ให้มัน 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 ให้มันกินเบาๆนะครับผม อย่ามันกินหนักกินหนักก็เปลืองเนื้อใบเลื่อยเปลืองใบหินเราเฉยๆ ส่วนใบนี้แพงนะครับผมเนี่ยผมให้ไป เป็นเจ้าแรกนะครับผมที่ได้ไปนะครับผมตัว ใบไดมอนด์เนี่ย ทีนี้เราก็สตาร์ท นี่ครับผมดูว่ามันจะกินหมดไหม มันต้องกินสีเราหมด มันถึงจะพอดี โอเคครับผมตัวนี้ ครับผม ลองปรับเล่นดู ตอนปรับเล่นนี่อย่าเพิ่งเดินมอเตอร์ อย่าเพิ่งเดินมอเตอร์อยู่ปรับ แค่ให้มันโยกตัวนี้แล้วให้ลงตัวนี้ลงมาเฉียดๆแล้วก็ ค่อยเดินมอเตอร์ พอเดินมอเตอร์นี่ก็ค่อยๆหย่อนลงมาปรับทีละนิดนะครับผมไม่ถึงครึ่งเกลียว ไม่ถึงครึ่งเกลียว ตัวนี้ก็ มีดันเดินหน้าถอยหลัง ตัวนี้นี่ มันออกมาเยอะไปให้มันอยู่สักระยะขนาดนี้ก็ได้นี่ตัวนี้ให้มันอยู่ประมาณนี้ก็ได้ มาถึงนั่นอันนี้มันออกมาไกลโพดเพราะว่าผม ใบ มันคนละบริษัท ครับผม